สวัสดีครับทุกท่านครับผมกู๊ดคาร์888นะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศ by เซลโยครับ วันนี้นะครับผมก็มีรถดีๆเช่นเดิมนะครับกับ Mitsubishi นะครับ 1.2 GLX ปี 2019 นะครับ Eco Car ประหยัดน้ำมันราคาเบาๆ มาเสนอทุกท่านด้วยกันในวันนี้ด้วยกันนะครับผม คันนี้นะครับสวยๆ ชุดแต่งรอบคัน ครบทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว ประหยัดเงินไปได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับคันนี้ไม่เพียงแค่ 45,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมมานะครับกับคันนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันด้วยกันครับ มาดูกันต่อครับกับเจ้ามิตซูคันนี้ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคันนี้นะครับมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยทีเดียวนะฮะ มีไฟ daylight ไฟตัดหมอกครบนะครับคันนี้ นะครับมาด้วยกระจังหน้านะครับ นะฮะตัดด้วยสีดำนะครับ ตัดด้วยสีดำสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มาเลย สวยมากๆครับคันนี้นะครับยางก็เป็นปี 2019 อยู่เลยนะครับผม นะฮะสวย ไม่ต้องทำอะไรแล้วซื้อไปใช้แบบสบายใจนะครับ ไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับใกล้ไกลนะครับจากศรีสะเกษพงษ์นิเวศเรามีบริการ ส่งให้ถึงที่ทำสัญญาถึงบ้านเลยทีเดียว นะครับใหม่มากๆนะครับ และที่สำคัญอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะฮะท่านไม่ต้องมาเสียเงิน 15,000 นะครับในการเอาชุดสเกิร์ตมาแต่งไปซื้อชุดสเกิร์ตมาแต่งนะครับไอ้คันนี้เนี่ย มันแต่งมาให้ครบแล้วนะครับ มันแต่งมาให้ครบแล้ว สวยมากจริงๆสวยจนเซลล์อยากจะได้เลยนะครับเนี่ย <laughs> เนี่ยสวยนะครับแล้วก็รถสีเทานะครับเป็นรถที่ค่อนข้างดูแลง่ายนะครับผมนะเป็นรถที่ค่อนข้างดูแลง่ายมากๆง่ายมากๆต้องบอกว่าไม่ใช่ง่ายอย่างเดียวง่ายมากๆเลยทีเดียว นะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูภายในด้วยกันนะครับกับ Mitsubishi นะฮะ ต้องบอกว่าใครที่แบบอยากได้รถแบบออปชั่นครบนะผมก็แนะนำนะ Mitsubishi เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าได้ออปชั่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ กับถ้าเทียบกับหลายๆรุ่นนะหลายๆแบรนด์หลัก นะครับ นะ Mitsubishi นี่ได้ออปชั่นครบเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะกระจกเลื่อนไฟฟ้านะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับ นี่เจ้า Mitsu นี่ให้ครบเลยทีเดียวนะครับ ได้เลยนะกุญแจรีโมทนะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะสามารถรับสายโทรสายได้นะครับผมเบาเสียงนะฮะใน multifunction ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเกียร์ออโต้ CVT นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ CVT นะครับแล้วก็มีเกียร์เรียกว่าเกียร์ธรรมดาให้ด้วยนะครับเผื่อว่าเราใช้ขึ้นเขาลงเขาได้นะครับมาด้วยหน้าจอ 5 นิ้วนะครับผมของ Mitsubishi เลยทีเดียวจากโรงงานนะครับ นะ ช่องเก็บของสัมภาระต่างๆนะครับเจ้ามิตซูนี่มีครบเลยนะครับผม ภายในสะอาดสวยงามนะครับเรียกว่าน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียว เนี่ยรอยเจิมยังอยู่เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆโอเคเดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทเครื่องดูด้วยกันครับ นี่พาไปสตาร์ทเครื่องดูด้วยกัน ใหม่จริงๆนะฮะใหม่มากๆนะครับ โอเค มาดูกันหน่อยนะครับว่าภายในเป็นอะไรกันบ้างนะครับเป็นยังไงกันบ้างไม่ใช่เป็นอะไรนะฮะ สตาร์ทดูหน่อยนะฮะ นี่นะครับ นิ่มๆนะฮะนิ่มๆนะครับอย่างที่บอกว่าตรงนี้ก็เป็น นะครับ พับไฟฟ้าได้นะครับมือนี้กดปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ นี่รุ่นใหม่ไฮเทค ไฮโซนะครับแล้วก็สามารถปรับนะครับระดับของกระจกได้นะครับมองข้างได้นะครับผม นะ ฮะก็มาด้วยหน้าจอนะครับที่เรียกว่าคอนโซลนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับสไตล์แบบสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับผม ไมล์เพียงแค่ 45,000 โลนะครับผม นี่ไมล์ 45,000 โลนะครับปุ่มควบคุมตรงนี้ใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมดนะฮะ นี่เป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับวิทยุก็ได้ นี่เห็นไหม เครื่องเสียงไพเราะเพราะพริ้ง นี่นะฮะเบาเสียงลดเสียงได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับโอเคนะก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เห็นไหมครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ปรับค่าต่างๆได้นะครับผมมีช่อง USB ให้กับเราด้วยนะครับ AUX ก็มีให้ USB ก็มีให้นะครับผมแอร์ก็ปรับนะฮะ มือนะครับปรับเอาจะเอาเย็นเอาร้อนขนาดไหนก็ได้นะครับผมช่องสัมภาระตรงนี้นะครับก็กว้างเลยทีเดียวแล้วก็จะมีข้างในอีกต่างหากนะครับคอนโซลก็สีดำนะครับตัดด้วยสีดำแววแววสักหน่อยนึงนะครับก็สวยดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภายนอกด้วยกันนะครับ มาแล้วมาต่อที่ภายนอกกันเลยนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกนะครับรถใหม่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ต่างๆนะครับยังสมบูรณ์แล้วก็ดูดีมากๆนะครับมาประกันไม่มีชนพลิกคว่ำ 100% นะครับ นะฮะมีระบบเบรก ABS มาด้วย นะครับในรถรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับห้องเครื่องนะครับ นะแห้งนะครับสบายนะครับผม นะไม่มีคราบน้ำมันต่างๆนะครับ นี่คือรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับก่อนออกนะครับแบตเตอรี่นะครับผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับไปใช้งานยาวๆเลยนะครับผม นะฮะ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างเผื่อใครชอบอะไรยังไงคันนี้นะครับผม นะติดต่อผมมาได้เลยนะครับกับ Mitsubishi คันนี้นะชอบกดไลค์กดแชร์ทักถามกันมาได้นะครับกับเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม นะครับก็เจอกันได้นะครับผมกับ กู๊ดคาร์88 by ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเซลโยเรายินดีบริการอยู่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ